สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม Bbank Oppa อีกแล้วนะครับ และเราอยู่กันในเกม Funkin' Friday Night กับ mod ของสายการบินชั้นต่ำนะครับผมอ่าเป็น mod ของคนไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแรปในสายการบินชั้นต่ำกันเลยครับผม โอ้สายการบินชั้นต่ำนั่นมันรถเมล์รถเมล์ที่บินได้ โอ้โอ้ครับครับครับ น่าสั่นๆนะเนี่ย แล้วแล้วแล้วทำไมนานจัง ขอขอขอแรปบ้างได้ไหมครับ โอ้ใครๆก็บินได้ เฮ้ย คนทำโคตรดีอ่ะ ใครๆก็บินได้ <laughs> ใครๆก็บินได้ เฮ้ย โคตรดี เฮ้ย เพลงอย่างดี ใช่ครับ เศรษฐกิจย่ำแย่มากเพราะใครไม่รู้ครับ เพราะไอ้โง่ตัวหนึ่งครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ ว้าว โอ้จริงเปล่าครับ ใครๆก็บินได้ ไม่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 เอ้ย อ้าวนึกว่าจบแล้ว เอ้ย ไม่ชอบ เฮ้ยชอบ <laughs> โอ้ยโคตรมัน ใครๆก็บินได้ <laughs> ใครๆก็บินได้ โอ้มันเว้ย ค่อยๆก็บินได้ เฮ้ย ดีจัด mod อะไรครับเนี่ย โอ้ my gosh เอ้ย เอ้ย จบไปแล้วสำหรับ mod ของสายการบินชั้นต่ำนะครับผม เฮ้ยสนุกมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันแบบ มันเป็นแบบแดนซ์อะมันแดนซ์ <laughs> มันเป็นหมอลำนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ mod นี้ไว้ในลิงก์ด้านล่างนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องต้นฉบับให้ด้วยเนาะ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย
โม้ ไหนหลักฐาน